เอาว่าเก๋ขา ยังไงคะ
อย่าว่า
พี่อาขาอย่ากดดันสิคะ
เมเม เม ทางนี้ทางนี้พี่ฝากหน่อยดิ
ขา อ่าได้เลยค่ะแทรกค่ะเก๋ขา
อ่า
เอาไปนะทุกคน
พี่นมพี่นมพี่นมเขาพี่นมพี่นมฝากถือให้หน่อยได้ไหม ครับ
อ่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะยะครับผ่านกระแสกดดันมาถึงจุดที่แบบเปิดตัวแล้วว่าเราเป็นนักแสดงผู้เรื่องนี้แน่นอนแล้วความรู้สึกครับ
ตื่นเต้นค่ะก็อย่างที่บอกค่ะคือหนูเป็นคนที่ติดละครเรื่องนาคี
อืม อืม
มากแล้วคือหนูก็เพิ่งได้รู้เร็วๆนี้เหมือนกันค่ะว่าว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้
อืม อืม
ก็ โชคดีมากจริงๆค่ะ
อืม แล้วกดดันไหมย่าเพราะว่าหลายคนมุ่งเป้ามาที่เราเลยมองมาที่เราเลย
ก็กดดันค่ะกดดันค่ะกดดันอยู่แล้วทุกๆเรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่กดดันค่ะแล้วอันนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกของหนูด้วย
อืม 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 อ่า อืม
กระแส
ผ่อน
อ๋อ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะหนูชินแล้วเพราะว่ามันมันก็จะมีคนอยากดูบ้างคนไม่อยากดูบ้างในทุกเรื่องที่เราเล่นกัน
อืม อ่า อืม
อย่างเวอร์ชันละครเขาก็ทำแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเรา
ใช่ใช่โอ้โหดีมากมากๆจริงๆละครโปรดเลย
เออ มาณเดชน์
เราเราคิดว่ามันจะท้าทายฝีมือเรายังไงบ้างไหมคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เดี๋ยว
ท้าทายอยู่แล้วค่ะก็อย่างที่พี่ออฟบอกค่ะหนูต้องพูดพูดอีสานด้วย
อืม
แต่ว่าก็ก็โชคดีหน่อยเพราะว่ามันเป็นปัจจุบัน
อืม อืม
ปัจจุบันค่ะเป็นละครปัจจุบัน
อ่า
ใช่
อ่า
ค่ะ
อ่ะนัดนัด
จะมีฝึกพูดภาษาอีสานเมื่อไหร่ยังไงคะตอนนี้ฝึกยัง
ฝึกฝึกค่ะคือตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องเริ่มแล้วค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะว่าโชคดีที่ บอกว่ามีคน
ดี นี่ณเดชน์อ่ะ
พูด ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่องกับทุกอย่างใช่ค่ะตอนนี้ก็แค่ต้องไปฝึกว่าแบบวิธีออกเสียง
อ่า อืม
สำเนียง
สำเนียง
อืม
<laughs> ยังยัง ยังไม่รู้อะไรเลยบทยังไม่รู้อะไรเลย
อืม
ครับ ก็ถ้าถ้าถ้าอยู่ด้วยกันก็คงคงแบบคงต้องมีบอกกันบ้างครับ
อืม
แต่ว่าว่ามั่นใจว่าทางพี่อ๊อฟน่าจะมีแบบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืมจริงๆนะเดชน์จริงๆเวลานักแสดงเวลาจะรับเล่นหนังหรือละครจะดูบทก่อนแต่เรื่องนี้ยังไม่มีบทเดี๋ยวเราตัดสินใจอย่างเดียวเออรับเล่นอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งก็คือ มันเป็นเรื่องที่ ที่ที่ผมว่าใครๆก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม
อืม อืม
นะครับมันเป็นเรื่องที่ ที่ภาคแรกเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นภาคที่สองมันเป็นมันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากเลยในการรับเล่น ภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องนี้นะครับผมผมเชื่อว่า
อืม
มันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ น่าจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้ในมุมมองของพี่อ๊อฟอย่างแน่นอนครับ
อืมจริงๆเราซีเรียสไหมคะถ้าสมมติแบบไม่ได้เป็นคู่หลักแล้วเพราะว่าเขาอาจจะคู่นั้นอาจจะเป็นแบบเจ้าแม่แล้วอะไรอย่าง
อืม
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสครับผมอ่า พอพอได้ทราบเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเรามันมันมันมีอะไรที่สำคัญกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับใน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 ของของหนังเรื่องนี้
อืม อืม กับอีกเรื่องหนึ่งละคร <chuckles> เล่รักสลับร่างนะฮะ
ต่อเล่ลับ
อ่ะฮะเป็นไงฮะ
ครับผม ก็สนุกดีนะครับ
อืม
สนุกดี
อืม
เมื่อคืนนี้ได้สลับร่างกัน
สนุกดีครับ
แล้ว
แล้ว
ใช่ครับผม
อ่า ก็เป็น
ครับ
อ่า
ทำตามเขาครับ
เออ
ไม่เยอะ
เออ ฉากจูบฉากฟินก็เยอะไปหมด
อ่ะฉาก love scene
ใช่ครับก็
เป็นไงฮะ
ก็เป็นละครขำๆนะครับผมสบายๆในในในช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
feedback ดีเขาบอกว่าณเดชน์เป็นสาวแล้ว
<laughs> เพราะว่าหลายๆคนคงอยากจะดูตอนเราสลับร่างกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็จะเป็นยังไงจะสลับร่างเราต้องมีอะไรต้องมาช่วยกันแก้ปัญหา
อืม อืม
หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยต้องต้องรอดูครับ
อืม
จะมีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับผมไม่มีแล้วครับหมดแค่นี้แล้วครับ
อ่า
ครับพอสลับร่างปุ๊บหมดเลยอดเลยคราวนี้
เออ
เออ ฟินฟินช่วงแรกไปแล้วอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผม
อืม
อืม
ญาญ่าเล่นยากไหมคะต้องเล่นเป็นผู้ชาย
หลายคน
ก็ก็ยากยากค่ะ คือ ด้วยด้วยการที่แบบว่ามันเป็น comedy แต่ว่าพี่หนุ่มอยากให้มัน real อะค่ะ
อ่า
อืม
มันก็มันคือต้องใช้อารมณ์ล้วนๆเลย แล้ว ทำยังไงก็ได้ให้เราตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
มันมันยาก ยากจริงๆแต่ว่าแต่ว่าสนุกค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆจริงๆค่ะ
อืม
อ๋อ สนุกดีเสียงหายทุกวันเลยกลับมาบ้านเสียงหายทุกวันเลยก็
มันมีกระทู้ในพันทิปบอกว่าบอกมาเล่นคู่กันแล้วไม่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 ปัง
ก็เป็นอีกอารมณ์เอออีก
อืม
อารมณ์หนึ่งใช่ค่ะอีกรสหนึ่งที่ที่ได้ลองเล่นดูก็สนุกดีแต่ว่าจะจะไม่เอามาใช้ในชีวิตจริงแล้ว
อืม
เรื่องนี้ณเดชน์ค่อนข้างเปิด โชว์หุ่น body มากพอสมควร
ใช่ครับ
เออ
ก็
ทำไม
มันมันเป็นด้วยความที่ว่าเป็นตำรวจด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็พี่หนุ่มเขาอยากให้มันดูแบบมีความดิบมีความอะไรอย่างนี้ด้วยก็
อืม อืม
ก็เลยได้มีโอกาส ได้ได้ได้ ได้เปิด body อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะครับ
เออ อืมอีกส่วนหนึ่งมีกระแสเว็บดังเขาตั้งกระทู้ว่าพอเราสองคนมาประกอบคู่เล่นกันน่ะมันไม่เปรี้ยงเหมือนต่างคนต่างแยกไปประกอบนักแสดงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้อันนี้ก็ไม่ทราบก็ต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินนะครับนะเราก็มีหน้าที่ทำในส่วนการแสดงของเราอย่างสุดความสามารถแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ต่อไปก็เป็นองค์ประกอบอื่นๆที่จะตัดสินนะครับ
พอดีปีนี้มีทั้งสามเรื่องที่เราจะต้องเล่นคู่ด้วยกันกังวลไหมฮะมีทั้งละครพี่แอนมีทั้งนาคีสองและมีเรื่องอะไร
หนัง
พี่แอนปีหน้าค่ะ
เงี้ยเออ เออ
น่าจะ
ใช่ครับใช่
อืม
ก็มีมีเวลาให้เว้นกันอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันต่างกันมากเลยอ่ะได้
แต่ก็ ใช่
เออ
รับมันเป็น comedy
เออพอมีคนมาตั้งกระทู้อย่างเงี้ยเราทำให้เราซีเรียสไหมฮะ จับผิดเราอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูคืออย่างที่พี่ณเดชน์บอกค่ะทุกๆเรื่องหนูไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดว่ากำลังเล่นกับณเดชน์
อืม
ก็เล่นกับมามีเล่นกับ เดี๋ยววีเล่นกับตัวละครที่แตกต่างออกไป
อืม
แล้วคือเราก็พยายามสุดๆไปทุกๆเรื่อง
อืม
ก็หวังว่าคนดูเราจะจะดูจุดจุดนั้นมากกว่าจะมีความสนุกขึ้นไปอีก
รับรองครับ น่าจะมีอะไรที่ทุกคนอาจจะเซอร์ไพรส์แล้วก็เอ่อคอยลุ้นติดตามกันไปครับผม
โอเคนะ
ทำงานด้วยกันแบบนี้ก็จะมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเนอะ
ครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างงี้มีคนเห็นไหมทานข้าวด้วยกันมา
เนื่องในโอกาส
เสียงณเดชน์
โอกาสพิเศษอะไรหรือเปล่าคะล่าสุดที่ไปทานข้าวด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
มาล่าสุด
บ้านวันเกิด
อ่าฮะ
อืมแล้วพาพี่ณเดชน์เปิดตัวด้วย
ไปไปกินข้าว
อืม
รู้จักรู้จักรู้จักนานแล้ว
อืม
แต่เด็กจริงไหมถ้าเวลาไปอยู่กับแบบ
ครอบครัวย่า
ไม่นะครับค่อนข้างก็เป็นตัวของตัวเองนะครับผมครับ
โอเคนะ
มีไหม
โอเคนะ โอเคครับ ผ่านมามอง เอาถ่ายรูปกันทุกคน